ชื่ออะไรครับ
เออชื่อชื่อจริงชื่อเล่นค่ะ
ชื่อจริงครับ
ชื่อชลดาออนค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชลดา
ชลดาออนค่ะ
ชลดา
ชลดา
ออน
นามสกุล
ป้องหลงค่ะ
ป้องหลง
ค่ะ
หนูมาจากไหนเนี่ย
มาจากกรุงเทพค่ะ
มาจากกรุงเทพสายการบินอะไรอ่ะ
ไทยไลออนแอร์ค่ะ
มาตั้งมา flight กี่โมง
ประมาณเที่ยงที่สิบเที่ยงครึ่งค่ะ
แล้วจากลงสนามบินจากสนามบินมานี่ตอนกี่โมง มาเช็คอินตอนกี่โมง
บ่ายสองค่ะ
มีใครพามาไหม
ไม่มีค่ะหนูมาคนเดียว
มาคนเดียว
ใช่
ก่อนมาเนี่ย มันมันสั้น ๆ มันมันยังไงถึงมาที่เนี่ย
ก็คือเหมือนว่าเขาบอกหนูว่า
มีใครโทรหาหนู
คนนี้โทรหาหนูคนเดียว
มีคนโทรหาหนู
ใช่
เขาบอกว่าไงนะ สั้นๆ
ไม่ค่ะแค่เขาบอกให้หนูจองโรงแรมอะไรเองหมดเลย
ไม่ใช่แหละเรื่องของเรื่องคือว่าเขาว่าหนู
อ๋อ คือเขาบอกว่าหนูอ่ะ
story เนี่ยว่าหนู
ไปเกี่ยวข้องกับคดีฟอกเงิน
ไปเกี่ยวข้องคดีฟอกเงิน
ใช่
ของคนอื่น
ใช่
ไปพัวพันเรื่องคดีฟอกเงิน
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาโทรมาเริ่มโทรมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เขาเขาแบบตอนแรกทรูอะโทรมาหาหนูว่าเออเนี่ยเออหนูว่าไปทำ
อ่า อันนี้นี่พี่เป็นรองผู้การรองศักดานะรองผู้การสืบสวนตำรวจภูธรภาคเก้าอันนี้เป็นผู้กับธนวัฒน์ผู้กับสืบภาคเก้าอันนี้รองผู้กับ อันนี้เป็นตำรวจไซเบอร์สอทห้า
ครับ
อ่าสามคน
เขาบอกว่าเขาตอนแรกเขาโทรมาหาหนูแบบทรูเหมือนแบบบริษัททรูโทรมาหาหนูบอกว่า
นะ จากไหนนะ
เออ บริษัททรูค่ะ
บริษัททูโทรศัพท์อะนะ
ใช่ ใช่ค่ะบอกว่า
โทรมาว่าไง
บอกว่าเออเนี่ยหนูอะไปติดตั้งกล่อง Wi-Fi
อ่า
ไปติดตั้งกล่อง Wi-Fi แล้วมันแบบ
จริงน้องเขาน่าจะมาคนเดียวนะ แต่นั้นติดของทีมคนเดียวตาม
แบบว่าเออมันมีการแบบส่งสัญญาณแปลกๆเหมือนเป็น call center
ตัวข้างล่าง
อ่า
แล้วเขาก็เลยให้หนูแบบแจ้งตำรวจ
ไม่ได้มาด้วยกันกับน้อง
อ่า
แล้วทีนี้
เขาเริ่มโทรหาหนูตั้งแต่วันไหน
เมื่อวานค่ะ
นั่นไงคือเอา
เมื่อวาน ตอนกี่โมง
ใช่ ประมาณสิบเอ็ดโมงค่ะ
สิบเอ็ดโมง
แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาต่อสายตรงไปให้เลย
ตอนนั้นเราอยู่ไหน
อยู่ห้องค่ะ
อยู่ที่
หอพัก
หอพัก
ใช่
วิไลพยาบาลอะไร
ลอง
ก็การุณ
เกื้อการุณ
ไอ้สำนัก
ใช่แล้วทีนี้ พอเขาต่อสายตรงใช่ไหมแล้วทีนี้เขาก็แบบเหมือนพูดแบบว่าแจ้งว่าแบบเออเนี่ยตรวจทะเบียนราษฎร์หนูว่าแบบเออแล้วเขาก็บอกว่าหนูไปเกี่ยวข้องกับคดี
ฟอกเงิน
ใช่ฟอกเงิน
แล้วก็เขาก็เลยให้หนู add ไลน์เหรอ
ใช่แล้วก็แบบให้คุยว่าแบบอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าต้องแบบยังไง
อ่า แล้วเขาก็ส่งเอกสารมาให้หนู
ใช่เขาก็ส่งให้หนูส่งให้ดูใช่
สองฉบับ ส่งมาให้เราสองฉบับ
ใช่
อ่า ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้เขาควบคุมเราทาง
ทางคอ
ทาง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 
ถูกใช่
ทางโทรศัพท์ตลอดเลย
ใช่
ถูกไหมทาง FaceTime เนี่ยตลอดเลย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็เขาออกอุบายยังไงให้เรามาหาดใหญ่อ่ะ
เขาบอกว่าแบบคนนั้นอะกำลังจะมาตามตัวหนู แล้วให้หนูหนีมา
อ่า
อืม
ใช่ แล้วแบบตอนแรกเหมือนเขาบอกเขาจะมาเจอหนูเลย
แล้วเราเราเขาให้เรามีการโอนเงินไหม เรามีการโอนเงินไหม
หนูโอนเงินให้เขาเหรอคะ
อ่า
ก็โอนแบบเหมือนมีค่ะ
โอนไปเท่าไหร่
ประมาณสองสามแสนนะคะ
โอนกี่ครั้ง
เราเราเข้าไปกันมา
ประมาณสามถึงสี่ครั้งเออ
ได้
ผ่านบัญชีใครอ่ะ
ว่า บัญชีหนูเอง
แล้วเราเราเอาเงินมาจากไหนเราเป็นนักศึกษา
จากพ่อจากพ่อค่ะ
ให้พ่อโอนมา
ใช่เพราะว่าเหมือนเขาบอกว่าแบบมัน
ให้พ่อโอนมาเท่าไหร่ยอดเท่าไหร่
เขาบอกเหมือนเขาบอกว่าให้หนูหลอกพ่อว่าแบบเออหนูอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่แล้วเราเราเราก็เลยหลอกพ่อว่ายังไงสั้นๆ
ใช่หลอกพ่อว่าแบบเออหนูทำเครื่องเครื่องพัง
เครื่องอะไรพังนะ
แบบเครื่องที่มหาลัยพังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเครื่องอะไรครับ
แบบเป็นหุ่นอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
อ๋อทำของเสียที่มหาลั่ย
ใช
แล้วแก
ใช่
เครื่องมืออุปกรณ์
ต้องต้องใช้เงินเท่าไหร่
ตอนตอนแรกตอนแรกห้าหมื่น
ไฟ
ห้าหมื่น
ไฟกับบิดยังไม่มา
แล้วทีนี้เหมือนว่าแบบเหมือนมันมีหลายคนมากเลยอะค่ะในนั้นอะ
ดี
อืม
แล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวเขาให้ไปคุยกับอีกคนนึงอะไรเงี้ย
ไม่ก็
อ่าพอห้าหมื่นแล้วยังไงยังไง
ไม่ไม่ออกมา
แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าให้หนูอะขอเพิ่มเพราะว่ามันจะ
แล้วไงต่ออีก
ด้านนอก
ต้องแบบมีค่า
เพิ่มมากี่ครั้งสั้นๆพอเพิ่มมากี่ครั้งครับ
โอเคโอเคเลยนี่มันด่วนเลยว่า
บ้านสอง
ป้า
สองครั้ง
วันนี้เนี่ย
ใช่
เลยกลายเป็นเท่าไหร่สองแสน
ตามยังไปยังไม่ไปตอนเนี่ยตอนเจ็ด
ใช่
สองหรือสาม
ลงไป
ประมาณเกือบประมาณ
อ่าไปไกลที่เดี๋ยวไปที่ที่ติดต่อ
คืนนี้เหรอ
ประมาณสามแสน
ผมเลย
ประมาณสามแสนกี่ครั้งแน่โอนเงิน
ใช่
หนูโอน
น่าจะมี
น่าจะสี่
ไม่
สี่ครั้ง
ใช่
คือป้า
ห้าทุ่ม
โอนการโอนเงินเริ่มแต่เมื่อวานหรือวันนี้
ป้าใจได้
เมื่อวานค่ะวันนี้ไม่มีใช่
ตั้งแต่เมื่อวานเลย ทั้งสี่ครั้งนี้เริ่มตั้งแต่เมื่อวานเลย
ผู้จัดการบอกให้พากลับคืนนี้
อ๋อ
มัน
สี่ครั้งเลย
ได้ครับพี่
โอเคไม่เป็นไรตอนนี้หนูปลอดภัยละ
อืม
พ่อหนู
ครับครับ
พ่อหนูไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะแล้วทางไซเบอร์เขาดำเนินการเรียบร้อยแล้วแล้วก็
ครับ
เดี๋ยวก็ ส่งหนูกลับเดี๋ยวตำรวจพาหนูกลับบ้าน
อืม
นะอันนี้ตำรวจจริงๆเนี่ยเขามีบัตรมีอะไร
ไม่ไม่นี่ว่าแต่ง ยังไปตัวไทย
นะ อันนี้ของพี่เนี่ย
ยังยังเรื่องไม่ได้ได้ไปเลย
พี่อยู่ที่ภาคเก้านี้ นะเขาประสานงานมานะ
หมอช่วยดิ
พี่พี่ศักดาเนี่ยนะเป็นรองผู้การที่ภาคเก้า
ไอ้แกไอ้แกนี่ดิ
ไซเบอร์เขาประสานงานมาแล้วเดี๋ยว
ไอ้ก็ได้ไอ้
เขาพาหนูกลับไปกรุงเทพ นะไปดำเนินการเรื่องคดีหนูตอนนี้หนูไม่ต้องเชื่ออะไรละนะ ไม่เป็นไร นี่กี่ทุ่มแล้ว
จะสามทุ่มครับ
ไปไปไปดอนเมืองดอนเมือง
ไฟสุดท้ายมันกี่โมงโอเคแค่นี้แหละพอละ
ดอนเมืองดอนเมือง
ประมาณห้าทุ่มครับ